สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาทอดปลานิลกินกับน้ำจิ้มสามรสนะครับเด้อ นี่ครับมีแต่โตใหญ่ๆครับผม ไปตึกแหมาครับจากตลาดครับผม <laughs> โอ้ยพี่น้องตอนซ่อนโตเป็นโลโลขีดโลสองครับผมตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้สะอ่อนครับพี่น้องตัวใหญ่ครับไปๆลงมือทอดกันเลยครับผม ทอดง่ายๆครับผมไปครับ เอาใส่เกลือลงไปพี่น้องเอาแบบนี้เลยนะครับ แบบง่ายๆครับผม ใส่เกลือลงไปแล้วก็ลูบๆให้ทั่วตัวมันครับผม ปลานิลมันตัวใหญ่ครับผมกลับข้างมาดิพี่น้อง ใส่เกลือลงไปอีกครับผม นี่ครับ ทอดปลาสดแบบนี้อย่าไปใส่ซอสนะครับเด้อใส่ซอสใส่น้ำมันหอยนี่มันดำ บอกสูตรเลยครับผม นี่ผงนัวลงไปบัดนี้พี่น้อง พะเยสู้ลงไป ท่าบัดนี้ เฮ็ดให้ครบสองข้างเลยพี่น้อง นี่ครับ ทอดปลาสดตัวใหญ่ๆทอดเตาถ่านนะครับเด้อ ทอดแบบบ้านๆเฮาใส่เตาถ่าน นี่ครับผู้เฮ็ดโอ้ยจะเป็นผู้งามครับ เสร็จแล้วครับผมก็เอาแป้งทอดกรอบนะครับเด้อเอามาโปะแบบนี้ครับโปะบางๆครับผม ทาให้ทั่วตัวปลาเลยครับผมแต่บ่ต้องหนาเด้อพี่น้อง ถ้าใส่หนานี่เป็นแผ่น เอาบางๆครับผมแบบนี้นะครับเด้อ นี่ครับโปะทาแป้งให้มันนะครับ อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งให้มันครับผมเสร็จแล้วก็สิเอา ปลา ลงกระทะครับบัดนี้ ไป ทอดกันเลยครับ น้ำมันร้อนๆพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ โตบักใหญ่นึงครับปลาทอดทีละ2โตนะครับนี่ครับ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องโตใหญ่เนื้อหลายโตละกิโล สุดยอดอีหลีครับผม ทอดเตาถ่านหอมๆครับผม โอ้ย ถ้าเบิ่งสีสันเด้อพี่น้องสิเป็นจั่งใด ว้าวสวยงามครับผม ตัวนี้น่าจะโล2ครับผมตัวใหญ่มากโอ้โห ครับมือปนีครับผม เจ้าของสูตร
ข้าวหน้าปลาแกะค่ะ
ลูกค้าถามหาเมื่อไหร่จะทำ <laughs> ยังไม่ว่างทำครับผม หอมมากพี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งเอาทีละโอ้ยตัวใหญ่ๆครับผมกรอบนอกนุ่มใน สุดยอดครับผม เป็นตาแซ่บหลาย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้ครับผมบ่ต้องใส่ซอสเด้อครับทอดปลาครับผมมันสีดำ ใส่แต่เกลือกับชูรสเด้อครับเด้อ น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องน้ำจิ้มสามรสหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อครับเด้อ สุดยอดอยู่แล้วแซ่บครับผมครบรสเลยสามรสครับผมกินกับปลานิลทอดกรอบๆพี่น้อง เป็นกับข้าวก็แซ่บเป็นกับแกล้มก็ดีครับผม เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องจวดครับขอบคุณหลายๆที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเอ็กพาแซ่บในเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับผม